ทักทายสบายดียามมื้อเช้าทุกคนอยู่ที่อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนครจ้า เอ้าบ่น่ะป๊าบคนคือมาหลายแท้ล่ะ ธนาคารธกสนี่เนาะ นี่ทุกคน ทักทายสบายดีจ้า ตอนนี้ก็หกโมงแล้วนะ เออ หกโมงแล้วแหละ บรรยากาศมื้อนี้ก็คือแบบ มันยังเย็นๆเนาะ เออ เย็นแบบมีหมอกมีหยังแหน่ทุกคนนี่ ด้วยความที่ว่าเมื่อคืนนี่ก็ฝนตกนะ ฝนตก ฝนตกตอนอ่า สามทุ่ม สามทุ่มแล้วก็สี่ทุ่ม ตกอ่าตอนดึกๆอ่ะทุกคน ตื่นเช้ามาก็เลยแบบเห็นน้ำมันขังวันนี้เนาะนี่ เห็นน้ำฝนมันขังแบบนี้เมื่อคืนก็ฝนตกทุกคนป๊าดเย็นสบายเลยเนาะตื่นเช้ามาก็ได้ เออ สงกรานต์น่าจะฝนตกมาจากทุกคน <laughs> อันนี้ยังบ่ฮอดมื้อมันนะ ยังบ่ฮอดมื้อสงกรานต์ทุกคน ฝนก็ยังตกท่าแหละ บางทีฮอดมื้อมันฝนตกก็ฮู้เนาะ เออ เอ้า มื้อนี้ว่าสิพาทุกคนไปเลาะตลาดยามมื้อเช้าทุกคน แต่ว่าอันนี้ก็เขาก็น่าจะวายมาแล้วแหละ คันเช้าคักๆก็ตอนสี่โมงหมดแหละ สี่โมง ก็บ่เป็นหยังนะ เดี๋ยวเราก็จะไปซื้อขนม ซื้ออิหยังแหน่สิไปใส่บาตรทุกคน นี่ ไปใส่บาตร แต่ว่าบ่เห็นยายนะ ยายน่าจะไปใส่บาตรแล้วแหละ แล้วก็น่าจะไปตลาดพร้อม เอ้า ประมาณนี้ทุกคนมื้อนี้ วุ่นๆเลย วุ่นๆตั้งแต่ ตอนห้าโมงพุ่นแหละรถก็ได้ นี่บางร้านเขาเจ้าก็ยังบ่ทันเปิดนะ บางร้านก็เปิดแล้วทุกคน นี่ ตอนเช้าก็เขาเจ้าก็มากดเงินอยู่ตรงนี้นะ ธนาคารธกสทุกคน กดเงินแต่เช้าเลย เอ้าทุกคนอ่ะ อึ๊บ ไปแล้ว เราก็ได้รถที่ไฟฟ้าทุกคนเนาะนี่รถที่ไฟฟ้าในเฮือนนี่แหละ เพราะว่ารถยายบ่อยู่นะ นางจะไปตลาดทุกคน นางจะไปซื้อของนะ เอออันนี้จะเป็นทางหรือถนนนี่เองทุกคนเนาะแต่เจ้าก็เฮ็ดแล้วแต่เมื่อวานนี่แหละ เรายังบ่ได้อัปเดตให้ทุกคนเบิ่งเลยเนาะเมื่อวานนี่ก็ได้ แต่เจ้าเฮ็ดอ่าตอนแบบ ตอนเที่ยงเที่ยงอ่ะทุกคนแล้วแล้วตอนเที่ยงเลย เออนี่ ได้ทางงามแล้วทุกคนบุญนะ ดำคักค่ะเนาะทางก็ได้ น่าจะยังบ่ทันแล้วเทื่อทุกคนน่าจะขีดเส้นอีกอย่างหลายๆอย่างอยู่ แต่ก็กระเจ้ากะลาดแล้วเรียบร้อยเนาะ ใช้งานได้แล้วทุกคนนี่นาเฮือนไอเคเพิ่นเนาะได้ถนนงามเนาะ เอ้า เพิ่นน่ะรถรถยนต์ก็หลายหลาย ยามเช้ารถยนต์หลายหลาย อืม มาหานก็เปิดแล้วนะ มาหานก็ยังบ่ทันเปิด ปะ ขี่รถไฟฟ้า ขี่รถถีบไฟฟ้าไปตัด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 ช้าช้า บ่ไวเกินไปบ่ช้าเกินไปทุกคนไปเฮา ตูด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 ู ปิงปิงยังยังจ้า <laughs> สบายดีสวัสดีจ้าฟ้ากำลังปิงเลยนี่นายอยู่นากินทุกคนปะเดี๋ยวเรามาเลาะเบิ่งก่อน นี่จะเป็นของกินสุกนะ ปิงปิงยังยังนี่เองทุกคน ปะเดี๋ยวเราเข้าไปเลาะทางด้านในกัน จ้าตอนนี้ก็กำลังวุ่นๆเลยนะเออ นี่เปิดเพลงพร้อม ปะเดี๋ยวเราไปหาซื้อขนมขนมแล้วกันแนวใส่บาตรกันทุกคนค่ะเพิ่นกะ อ่าอยู่ทางหน้าทุกคนเนาะแต่เจ้าก็กำลังใส่บาตรเลย ปะเดี๋ยวฟ้าวซื้อกันอันนั้นก็จะเป็นผักเป็นอย่างไปทุกคนนี่ แล้วก็มีขนมจีนมีปลา นี่ มีปลาทู ขนมพร้อม ขนมอย่างนะ
ถังทอง
ขนมถังทอง
จ้า
จ้าป้าขนมถังทองมานี่อันละจะบาทจ้ะ
จ้า สิบบาท
สิบบาทอ๋อ ขนมถังทองทุกคน
ดีไหม
เอาให้แน่จ้ะเอายี่ยี่สิบบาทเอาสองอันจ้า ขนมถัง ถังแตกบ่เนี่ย เออถังแตกถังทอง ไปได้แล้วทุกคนขนมถังทองอันละสิบบาทนะราคาแบบบ่แพงพอกินทุกคนเขาซื้อไปสองอันยี่สิบบาท
สองปีแล้ว
ไปอุ้ย นี่มีการแนมพร้อมใครแนมเรา <laughs> ไปทุกคนเนี่ยมาเลาะกันทางนี้กัน
เอาไม่ได้คือมีเข่า
อืมอันนี้จะเป็น ของกินซุป
ย่าได้ข้าวเหนียวแล้วมันนี่กินลาบหมู
อึ๊บอึ๊บอันนี้ไม่หยัง อ๋ออันนี้ไม่หยังเนาะ
หุงข้าวกับว่ากูบานนี่ตะกี้กูก็หุงคือกันแหละ
ต้มจืดก็มีแกงจืดนะ
เขาก็บ่ให้หุ้งเขาก็ตัวก็มันจะ
ทง ทงละเจ้าบาทจ้ะ
ไก่ผัดผงกะหรี่แกงจืดสามสิบค่ะ
อ๋อไก่ผัดผงกะหรี่อันนี้อีหยังเลย
อันนี้พาหมู
อ๋อโอเค นี่ทุกคน เจ้าบาทจ้ะ
สามสิบ
สามสิบเนาะ สามสิบ มาเอาตัวนี้ เอาตัวนี้จ้ะใส่ถุง สามสิบบาททุกคน นี่ในอยู่ในกินยามือเซาเป็นเซเบรีนะ
อันไก่ผัดผงกะหรี่ใส่หอย
อ๋อไก่ผัดผงกะหรี่เนาะ
ค่ะจะหมดแล้วมันเหลือแค่นี้
นี่ป้อหมดเลย <laughs> ขายดีเลย <laughs> เออเอาได้แล้วอ่า
ขายดี
นี่ ข้าวเหนียวสังขยาห้าบาทปะนะป้าทุกคน นี่สังขยาโอ้ยน่ากินน่ากิน เอาขอผ่านนะ <laughs> แต่ว่าอันนี้ก็น่ากินดีนะก็จะแบบห่อแบบเป็นตะแพงนี่ตะโมตะมิอ๋ออันนี้จะเป็นเห็ดเนาะนี่เป็นเห็ดหน่อไม้ทุกคนผักเหม็นผักคะ นี่ ยังมื้อเช้าแถวนี้ก็เจ้าก็ยังบ่ได้ขายเครือทุกคนเนาะก็เจ้าว่าเป็นตลาดแรงทุกคนคันจะเป็นตลาดเช้าก็เจ้าก็จะขายอยู่ตรงนี้แหละนี่ขายตรงนี้เลยตลาดเช้าก็เลยถ้าพูดก็เปิดเพลงตึมๆเลย อืมมาเบิ่งอีกครั้งหนึ่ง <laughs> อันนี้ปิ้งอย่างนะแม่
ปิ้งหมูจ้า
ปิ้งหมูบ่ไม้จากบาทเด้
ปิ้งหมูกับตับไก่ซาบาจ้า
ไม้ซาบาทบ่โอ้อันนี้ปิ้งปลาเนาะปลาคอเนาะ
ปลาข้อ
ปลาคอ ปลาคอทุกคน ปลาคอก็เป็นจะแซ่บเนาะ ไข่โตเท่าไหร่บ่ปลาคอ
ตัวละอันร้อยสามสิบจ้ะ
อ๋อตัวละร้อยสามสิบเนาะโอ้
ตัวละแปดสิบตัวละร้อย
ทุกคนปลาคอ ปิ้งหมูสุกแล้วบ่จ๊ะ นี่ตัวสุกแล้วบ่ <laughs> เออ
อยู่บนห้อง
เอาสองเอาสองไม้จ้า นี่
จักน้อยได้ปะจ๊ะ มันจะมีไม่ซุกเลยนะหมอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่าก็ได้จ้า
ยายส้มมานี่มานี่มาปิ้งหมูให้เพื่อนหน่อย
นี่ปิ้งหมู ไม้ละยี่สิบบาททุกคน
บางงาน
เดี๋ยวทาจะหน่อยนะเพื่อให้มันสุกดี เอา
เนี่ยเพิ่นหา
สองไม้สี่สิบบาท ป่ะทุกคนตอนนี้เรา มาฮอตเลยเนาะจุดที่เราจะมาเฮ็ดบุญกัน นี่ ซื้อมาก็จะมีขนมหมูปิ้งแล้วก็ข้าวทุกคนแล้วก็ของหวานนะอืมเอ้าเดี๋ยวมารอพระอาจารย์กันทุกคนเนาะ นี่พระอาจารย์อยู่ที่วัดป่าดงหวายทุกคน ก็มาใส่มองเก่ามองเดิมเด้อนี่นะ นี่ เอ้าเงียบๆเนาะทางนี้ <laughs> เพราะว่าก็จะมาทางนี้หมดทุกคน ป้าดมะม่วงนะ โหมะม่วงพี่สังทุกคนคือมันใหญ่แท้ นี่นะหน่วยม่นมน หน่วยใหญ่แท้เนาะ ป่ะเดี๋ยวเราจะมารอใส่กับคุณยาย หลายๆคนเลย สบายดีจ้า
ค่ะ
สวัสดีจ้า
จ้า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 
สบายดีค่ะ
สวัสดีบ้างนะ
<laughs> สวัสดีค่ะ
เออต้องสวัสดีค่ะมาเมืองไทยต้องสวัสดีค่ะ
<laughs> คือมีหลาย อ๋อจ้า สวัสดีค่ะ สามสวัสดีนะ
เออ
เอ้ามารอใส่บาตรเด้อบัดนี้ นี่ อุ้ยอะไรอ่ะพูดน้อยๆน่ะ ว่าผมจะเป็นน้าแพงอะไรผมยิกไปนะ ตะมุตะมินะ
มาได้ทุกมือแล้ว
มาได้หลายมื้อแล้วจ้า ว่าสิรอลิ้นสงกรานต์ก่อนจึงกลับจ้า
เออ
จ้า
มวนคือเมืองลาวอยู่กันเนาะ
หากก็เคยมาลิ้น
โลกลอยน้ำมันนะคะแพง
สงกรานต์อยู่พี่
การอยู่
<laughs> ปีนั้นลิ้นสงกรานต์อยู่นครพนม
ลืมคนหลายแล้วก็มีตัว
นะ หอมหอมนะหมูปิ้งนี่ <laughs> ให้พระอาจารย์ซ้ำไหม <laughs> กันนั่นกับของหวานหมดเลย อืมเอาถุงเดียวทุกคน ปรุบใส่เลยนะปรุบใส่บาตรเลยนี่เพราะว่ามีแต่องค์เดียวเนาะก็คือพระอาจารย์นั่นแหละพระอาจารย์วัดป่าดงหวายทุกคน มาแล้วบ่เนาะ เดี๋ยวมาส่องมึงนู้เฮา โอ้ยังได้นี่ยังบ่ทันมา ปาดเงียบๆดีเนาะเออเป็นชุมชน นี่รถกับบหลายทุกคนมีแต่รถแบบเขาเจ้าขับช้าๆนะเป็นนะคุณยาย ปั่นรถถีบไปชิวๆเลย ยามมื้อเช้าก็จะยินเสียงนกทุกคนนี่เสียงตัวนกฮ้องนะเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกทุกคนฝนตกมันก็เลยแบบอากาศดีไง ตอนเช้าก็เลยบ่ฮ้อนปานใดแต่เทื่อตอนเช้าสิฮ้อนทุกคนแต่ว่ามื้อนี้ บ่ฮ้อนนะ บ่ฮ้อนแล้วก็บ่เย็นธรรมดา เอาเดี๋ยวรอทุกคน รอใส่บาตรเด้อ ตอนนี้กับพระอาจารย์เพิ่นมาแล้วจ้าพระอาจารย์วัดป่าดงหวายเด้อนี่นะ
คอยเบิ่งเขานะคอยนั่งเบิ่งเขางาม
คุณนะ อืมมาเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลนำกันทุกคนเอาบุญนำกันเนาะนี่เฮาก็ได้
ลูกพนักงานไปเบิ่งเขาค่ะแต่โอ้ยกับแม่อยู่เบิ่งมันงามไป
เบิ่งไปทั่วไปนี่ล่ะ
อืม เบิ่งก็เบิ่งคักกระโดด
น้องพี่ไปใส่นอเอ้ยมา
เออน้องพี่แม่นแหละน้องพี่เฮาว่าน้องนนท์
น้องพี่
<laughs> เอาน้องพี่มัน
สงสัยเพิ่นไปได้น้องเนาะแม่
เออเนาะยังมาเห็นน้องพี่เนาะ เอา <laughs> เดี๋ยวเอาบุญไปฝากน้องพี่ก็ได้ นี่นะ
กลับไปไหน เล่นสงกรานต์ เออดีแล้ว
ไปทุกคนเฮ็ดบุญแล้วแล้วจ้าอิ่มบุญอิ่มศีลอิ่มใจอิ่มท้อง
จ้า
<laughs> เมื่อกี้เขากินอันนั้นมาขนมมัน ถังทอง
เออถังแตะขนมถังแตะถังทองนะ
<laughs> ทั้งทั้ง ทั้งแตะทั้งทอง เอาเรียบร้อยวันนี้กลับบ้านก่อนอ้าวคุณยายกลับแล้ว <laughs> สบายเลยฝนตกก็ได้ <laughs> กางให้พร้อม ไปทุกคนกลับบ้านกัน กลับบ้านกันจ้า มาโดดแล้วจ้า มาโดดแล้ว
อยู่แต่พี่รีสอร์ท
อ๋อโดยโดยโดย ไปค่ะ รถยายสุดยอด สองสาม ว้าว ใกล้จะสุกแล้วข้าวของเราทุกคนนี่ ข้าวสวยข้าวหอมมะลินี่ เขาน่าจะใส่น้ำหลายคนเนาะมันจะจะเป็นเละๆอะทุกคน <laughs> จะเป็นเละๆเนาะเออ เอา อุ่นไว้จังหน่อยทุกคน อุ่นไว้จังหน่อยเนาะ ให้น้ำมันอันนั้นก่อนมันแห้งจากนี้ก่อน ตอนนี้เราก็ มาไปทำบุญตักบาตรแล้วเรียบร้อยทุกคนเนาะ นี่ มาอยู่เฮือนครัวเด้อนี่ตอนนี้ก็ได้นั่งอยู่เฮือนครัวทุกคน นั่งตากพัดลมนะนี่ ตากพัดลม เราก็หากะเซ็ตเฮือนไปทุกคนเนาะเซ็ตอ่าพื้นเนาะ พื้นเฮือนครัวไปก็แบบอย่างเงาเลยอะถ้าคุณยังมันแห้งเลย อืมเนาะ แนวอยู่แนวกินที่เราซื้อมาจากตลาดทุกคนเนาะ เราก็แบ่งไปใส่บาตรแน่ อันนี้แกงจืดทุกคนต้มจืดเนาะ นี่ ต้มจืด ซื้ออยู่ตลาดเนาะ อันนี้ก็ สามสิบบาททุกคนสามสิบบาทนะ อันนี้ก็ขนมเนาะนี่ ขนมกะ ถุงละสิบบาท แล้วก็ปิ้งหมูทุกคนนี่ ปิ้งหมู ไม้หนึ่งสามบาททุกคนไม้ละสามบาทนะ ซื้อไปสองไม้ พอดีได้กับข้าวอ่ะทุกคน ตอนนี้ก็ถ่าแต่ข้าวเหนียวเนาะเออถ่าแต่ข้าวเจ้ามันสุก เฮาก็บ่ได้ไปวัดนะแม่ เพิ่นเนาะมีแต่ไปใส่บาตรอยู่ตรงนั้นแหละทุกคน อืม เฮาก็จะไปเลาะตลาด กะกะเจ้าก็เริ่มไหว้แล้วแหละเออ เริ่มไหว้แล้ว ทางที่ดีก็ไปตอน อ่ะห้าโมงเนาะห้าโมงสี่โมงพอดีเลย แต่ว่าลุกบ่ทัน <laughs> ประมาณเนี้ยทุกคนลุกบ่ทันนะเออตอนนี้ก็เจ็ดโมงแล้วนะเออ เจ็ดโมงแล้ว นี่ เจ็ดโมงแล้ว เจ็ดโมงสามสิบเก้าแล้ว พูดแหละตอนสวยๆเที่ยงๆจังหน่อยพุ่นแหละทุกคนเขาจะเอาอันน้ำแข็งใสออกนะ ตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่อืม เมื่อคืนนี่ก็ฝนตกทุกคนอืมบ่ฮู้คือกันว่า จังหน่อยสิฝนตกหรือบ่นะ ย้านแต่สงกรานต์มันหนาวทุกคนอืม คันหนาวก็ถือว่าแปลกนะอากาศก็เริ่มเพี้ยนแล้ว เริ่มเพี้ยนแล้ว อืมสงกรานต์พัด พัดทีมันควรจะร้อนนะบัดมาค่ะมันมันหนาวเสยเลยทุกคน เออเอาถ้าเบิ่งตามตามสถานการณ์ทุกคนเนาะคันร้อนก็ดีนะพอได้เล่นน้ำทุกคนแล้วก็พอได้เงินพร้อมเนาะขายน้ำแข็งใส เอา เดี๋ยวทาข้าวสุกแล้วก็ฮ้องไอ้แขกมากินทุกคนไอ้แขกเพิ่นกำลังเฮ็ดงานอยู่เนาะ อยู่ทางเทิงพุ่นแหละเดี๋ยวโทรบอกเพิ่นเอาเออ เอา เบิ่งแมงวันบ่ตัวยุงเนาะ เฮ้ยตัวยุง <laughs> ยุงเข้าไปตอมหมู <laughs> โอ้ยโพดแล้วเนาะมาอึดแนวกินแล้วนี่ จากที่มากินเลือดคนมาสิกินปิ้งหมูแล้วทุกคนตัวยุงนี่ก็อะไร เออเอ้า อยู่ตรงนี้มันมียุงเนี่ยทุกคนนี่เฮานั่งอยู่ตรงนี้ ยุงมันอยู่ในนี้แน่นี่ อยู่ในนี้แล้วก็อยู่ข้างนอกนะมันเป็นแบบ อันห้องระบายน้ำนะ เป็นอันห้องน้อยๆทุกคนระบายน้ำอยู่ข้างหลัง แล้วมันก็มีป่าหน่อยหนึ่งแน่มันมีแบบหกๆเป็นหญ้าเป็นหยังแน่ยันตัวยุงมันอาศัยอยู่นั่นแหละ น้ำมันขังไว้เด้อืมเขาก็เลยอูดยุงพอเลยคน นี่ ไม่งั้นอูดยุงพร้อมได้ พอได้ กันยุงเนาะบ่ให้มันกัด เอา ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวรอข้าวสุกนะแล้วก็ให้แค่มากิน แล้วก็เราก็เตรียมตัวอาบน้ำอาบในนะเออ แล้วก็ เตรียมตัวขายของจังหน่อยพุ่นละเก้าโมงเก้าโมงสิบโมงพุ่นละ เพราะว่าตอนนี้ยังเย็นอยู่นะอากาศยังเย็นอยู่ แกงจืด ปิ้งหมูโอ้ยเจียวไปจากนี้คือประเภทตอนเฮาอันนี้ก้อยนี่ตอนใหญ่แท้ เอาไม่อย่างอันนี้คือมาหมดแล้ว อืมผู้ใดกินหมดน้อยนะเฮาคือยังไม่ได้กินเลยป้าจานที่สองวะนี่
เอา พอละ
ป้าผู้ใดดับแอดเวนเจอร์หัวหยองท้องปุ้งให้แล้วเจ้านี่เนาะ
วันนี้ อากาศดี
หัวหยองท้องปุ้งให้เจ้านี่ลูกส่งสีแดงอีกแล้วบางตัวกระทิงน้ำโซนด่าง
อากาศดี มีอากาศดีฝนตกครับบ้าน อยู่บ้านฝนตกครับมื้อนี้
อืมฝนตกเด้
อากาศดีมากเลย กินเชื่อว่าจะขึ้นไปนอนต่อ
ฝันเจ้า <laughs> ยอดอันน่ะขายน้ำแข็งใส่เสื้อเฮา <laughs> จะมีคนซื้ออยู่บน
จะไปขาย จะไปขายน้ำแข็งใสมี
เออมีอยู่ได้เนาะมันกับบ่ได้อัน
มีว่า
หนาวขนาดนั้น
เอาหยุดบ่ได้เด้
อืม
ถ้าหยุดนี่ขาดทุนเลยน้ำแข็งกับรถ
เนาะ อืม
เปื่อยลงคู่มือ
เนาะแม่นเหรอ
เออของน้ำ
อืม
ของมันก็มีระยะเวลาการอยู่ของมัน
แม่นแม่นแม่น เดี๋ยวก็ไปขายนี่แหละ
อืม
เอามากินด้วยกันทุกคนเอากินโซ่ไอ้โน่นนี่น่ะซื้อมาสามสิบบาทเลย
เอาซื้อบนว่าเอสเอา
ซื้อแล้วเนาะไปสิเฮ็ดเอา
โอ้โหเอสเอา
สามสิบบาท <laughs> สามสิบบาทหมดแล้วนี่
อืม
เออเอากินกินกินน้ำกันกินแซ่บๆเออเฮ็ดเอากันมันกะนั่นแหละ
เอสเอาก็ได้
ซื้อเอาดีกว่า
อืม
<laughs> ไอ้เฮ็ดเอามันก็ได้หม้อใหญ่นะ
เอสเอาก็ได้เขา
อืมเดี๋ยว
เอสลาบหมู
อืมเมื่อวานยังได้ลาหมู
อืม
อันนี้ปิ้งหมูนี่ ไม้หนึ่งซาวบาท
บ่
เขาซื้อสองไม้สี่สิบบาทเหลือเท่านี้ <laughs> ไอ้แขกแบบ
งับ
สงสัยแห้งเดี๋ยวนะคือหน่อยเนาะ
อืม
มามากินกิน ว้าวหลายแล้วเนี่ยน้ำลายแตกที่จะจวดแล้วเนี่ยให้ไปกินศพนะ เขายังไม่ได้กินเลย
อิ่มแล้ว
แกงจืด กินได้ไหม
อิ่มแล้ว กินที่นี่ก็อิ่มแล้ว
แกงจืดที่เค็ม
เข้มป่ะ
บอกก็จะปรุงแบบ นะนะ
เข้มอยู่
อืม เค็มเนาะ
อย่าไปซดน้ำหรอก
เค็มดี